อันนี้เป็นซอยโรงสีนะครับอันนี้คือ ของหนึ่งนะครับอันนี้ ของหนึ่งธัญบุรีรังสิต ตรงไปจะเป็นร้านอาหารไพเรตนะครับโหอันนี้ร้านท่วมหมดแล้ว
จริงถ้าเรามีรถเนี่ยไปวิ่งช่วยคนอย่างนี้ยังได้เลยนะ
นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือสุโขทัยนะครับจมเรียบร้อย ตรงซอยโรงสีนี่จัดว่า ถนนนี่สูงนะครับพื้นที่นี่ยังท่วมไม่มาก มอไซค์ยังสามารถวิ่งได้แต่ตรงจุดอื่นนี่ไปไม่ได้เลย บ้านเพื่อนผมนะครับคุณต้นก็ อยู่ซอยทางด้านซ้ายมือถัดไปอีก 4-5 ซอยนี่ก็ท่วมเรียบร้อยแล้วครับ สถานการณ์น้ำวันนี้ก็ได้บุกเข้าคลอง1รังสิตเรียบร้อย เห็นเพื่อนบอกว่าน้ำที่นี่มันขึ้นเร็วมากเลยนะครับ นี้เป็นเดอะปาร์คนะครับโรงแรม สำหรับพัก อันนี้แท็กซี่มากลับรถกัน พอคิดว่าไปไม่ได้แล้ว
เขาก็ไปไม่ได้จริงๆนะต่อไปก็ลึกมากแล้ว
ถอยก้าวพี่น้ำลึก นี่มอไซค์ยังไปได้นะครับ เล็กน้อย อันนี้เดอะปาร์คเราเรียบร้อยไปแล้วครับ
ปากกลายเป็น The Water แล้ว
กลายเป็นเดอะวอเตอร์เวิลด์แล้ว
เฮ้ยเขามีวิธีการจอดนะเขาจอดเอียงๆได้แล้วเอาช่วงเครื่องให้มันสูงเว้ย
นี้ก็ร้านอาหาร ใช่มันก็ยกได้เป็นเมตรนะ
ท้ายๆมันสามารถที่จะท่วมได้ไม่เป็นไรแต่ข้างหน้ามันเป็นเครื่องนะต้องเอา
นี่คือวิธีจอดนะครับเอาข้างหน้าสูงขึ้นแล้วก็เอาข้างหลังต่ำลงแต่ล้อนี่ไม่ควร จุ่มไปในน้ำนานเป็นอาทิตย์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผ้าเบรกมันจะเสีย
คือพื้นที่ ที่เขามาเอาดินกันตรงนี้แหละ
อันนี้คือจุดที่
ที่เขามาเอาดิน
ทางเจ้าหน้าที่รัฐมาเอาดินนะครับเพื่อไปถมทำคันดินนะครับเดิมทีเป็นสนามฟุตบอลเก่าตอนนี้ได้แปรสภาพไปเป็นบ่อไปแล้วเพราะว่าเขาขุดแล้วเอาไปใช้ประโยชน์กัน
เขาเอาวัน
นี่ครับแมคโครบอกยังไปสบายมาก อ๋อ ตรงนี้ใหญ่มาก โอ้อันนี้น้ำ เจิ่งเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นบ่อหรือเปล่า นี่ตรงนี้เขาจะขุดเป็นบ่อเนี่ยเหรอ
โอ้ใครเดินไปมั่วตกนะ
ใครเดินไปมั่วๆนี่ตกหัวไปเลยนะครับเนี่ย
คนว่ายน้ำไม่เป็นนี่จะกลัวมากเลยนะเจออะไรเงี้ย
เดินไปนี่บวบเลยนะ ดูรถครับพี่น้อง มีหาปลา
ทำอะไร
ทอดแหกัน มีรถเลย จะไปไหน ถามมันดิโอ้ถามคนที่จะไปไหน
ไม่เดี๋ยวเขาเลี้ยวเขาเข้าบ้าน
ไม่ได้เดิน หน้าตาเออเลยนะครับรถอย่างนี้ เพราะเขาไม่แน่ใจว่ารถจะไปได้หรือเปล่า
ถอยหลัง
เวลานี้นะครับรถที่มีความสูง เยอะๆนี่ได้เปรียบครับอย่างคันนี้วีโก้นี่ก็สบาย ลุยน้ำไม่ต้องกลัว ไปได้ สู้น้ำสูงๆประมาณแบบ ฟุต40เซน50เซนได้สบายๆ